เอาละยังไม่ทันพ้นวันที่1ก็มีคนมรณภาพแล้วคาดการสาเหตุการขิดน่าจะเกิดจากโดนหมาไล่ขวิดและประเด็นคือยังหาผ้าพันแผลไม่ได้สักอันเลยจะไปชุบยังไงวะเนี่ย
เอาเลยค่ะคุณกิติคะตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปยันจุดเกิดเหตุกันนะคะเพื่อดูว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะโอเคค่ะหลังจากการพินิจพิจารณาแล้วคาดว่าบุคคลท่านนี้นะคะน่าจะอยากเข้ามาจัดการหมาที่มีปลอกคอแดงค่ะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะยังไม่รู้พิษสงของหมาที่มีปลอกคอแดงซะแล้วหมาเหล่านี้นั้นมีความอันตรายแค่ไหนนะคะเป็นหมาติดเชื้อนะคะจากไซเลนฮิล เดี๋ยวขออนุญาตลงไปช่วยเด็กก่อนนะคะก็ช่วยมันตั้งแต่วันที่2กันไปเลยในขณะที่เพื่อนช่วยเด็กนะคะเราก็จะช่วยเปิดกล่องเพื่อหาของว่าจะได้อะไรดีๆไหมและก็นั่นล่ะค่ะถังน้ำมัน